สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านครับผม
สวัสดี อี พี สิบหกที่อำเภอโพนทรายเด้อค่ะเด้อ
มา survey รอบสองครับ survey ก่อนพี่น้องบ่ทันได้กล้าชวนผู้เฒ่าเพิ่นมาย่าน
ยันเหี่ยว
ย่านเพิ่นบ่ได้ครับเดี๋ยวลองมา survey ก่อนถ้าเห็ดมันส่งคือก็สิ เอิ้นเพิ่นมานำล่ะพี่น้อง
พอแล้ว
<laughs> ในที่สุดครับในที่สุด
เห็ดไข่
เห็ดไข่ครับ
เห็ดฉัน
เห็ดไผ่
เห็ดอีเจย
เต็มเต็มครับ อ้าวดอกแรกแหกหมานครับของโพนทรายมาแล้วพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นก็มาหาคือกัน คนเริ่มมาแล้วเด้อพี่น้องคนเริ่มมาแล้วครับ
อันนี้ก็ไข่
มันก็พอได้
พี่น้องเบิ่งเอา เห็ดละโงกก็มี
อืม อืม
อุ๊ย
มาโดนแล้วนะมาแต่เสาร์ที่เนาะ
มาข้าวนึงแล้วก็อวยกลับนี่
มาแต่สนมครับ
บุ้ย มาไกลเถอะ
<laughs> ตามล่าตามล่าหาเห็ดครับ
คนว่าดงทางนั้นมันออกนั่นอยู่ใต้อบตนั่น
ฮะ
ไปฟังทางอบตนั่นบางคนมาฆ่ากันมาได้อยู่แถวนั่นหลาย
มองกันพ่อปูนบ่ครับ
ไต่พอปูลงไปปูหลังอบต
อ๋อไปทางวัดพุ่นนะ
พูนฟังเลยขึ้นไปพุ่นอีกไต่วัดไปทางพุ่นทางรอบ้านขี้เล็กพุ่น
อืม นี่ครับเห็ดขี้เถ้าอีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดขี้เถ้าครับผมหวานแซ่บครับ ดอกที่สองพี่น้อง
เห็ดไข่เหลือแต่ขา
เหลือตะขา
โอ้ย
<laughs> ดอกมันสงสัยเจ้าบ้านเพิ่นกินแล้วล่ะเจ้าของเพิ่นครับ จังไดก็เอาคือเก่าครับ เห็ดแดงครับพี่น้อง
เห็นยังเอาเบิดแหละได้มาใกล้ป้านนี่ล่ะ
เอาเบิดครับ
กินได้
เมื่อวาอยู่ไกลเมื่อวาอยู่ไกล เห็นเห็ดอันใดที่กินได้เอาเบิดคือเก่าล่ะครับผู้ใดก็คือกันเหมิด
บ่อันนี้เขาจะไว้เป็นเสือพี่มาดอกตูม
ใส่
ไต่ข้าง
นี่ นี่ดอกตูม นี่
ออกเป็นหมูใหญ่นี่แม่
เนาะ
อืม
หมูเดียวเอาจะเครื่องกับตาบ่ได้หวังเอาเต็มนะครับเอาเครื่องก่อน ขอมูใหญ่อยู่ดอกครับสิบก็ดอกอยู่ นี่เหยียบเห็ดดิเฮ้ย
น่ะไหน
จักฟังเธอกับสิมีคือกัน นี่ ดอกงามๆครับ
ขอบคุณแม่ค่ะเด้อค่ะที่ไล่บอก มากับมากับบ่หารเขาอันนี้ดอกเพราะว่าง่ายโคกอันนี้โคกบ่ชินแล้วก็บ่หารเขาเลิกนํ
<laughs> แม่ค้าที่เพิ่นขายของอยู่หน้า
แต่เราบ่ได้มาขายดอก
หน้าวัดกูคันธนามนี่แหละครับ แต่ว่าเพิ่น
ยุคยุคนี้ยุคโควิด
เพิ่นหยุดไปก่อนนี่ครับอีกดอกหนึ่งหมูใหญ่อยู่พี่น้องหมูนี่ แน่
โอเค
อ๋อนี่ดอกตูมพี่น้อง ตูมตูม ชัดเจ๋ววะพี่น้อง
เอาแบบเต็มตา
เอา บ้านเปื่อยเป็นจังไดแน่นอพี่น้อง
เปื่อยคู่สอดไหม
เปื่อยคู่สอดเปื่อยศรีสะเกษครับอัปเดตให้ในเด้อพี่น้องเด้อ
มันเหยียบเพชรแน่หรอวะ
ให้เหยียบกระเทียดจังไดเนาะ
คาดว่าสิพอเป็นดงอีกกลุ่มหนึ่ง
งาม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  สวยๆกันเลยครับพี่น้อง
นี่
พ่อกับพ่อเป็นหมูเป็นดงเลยล่ะพี่น้องเฮ็ดแดงนี่
ให้มันได้เก็บตา
เมียนครับสาธุ จะเฝ้ามาเด้อพี่น้อง <laughs> ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ ฮ่าฮ่า นี่ สวยๆเลยครับ เก็บสดๆให้ดูกันเลย นี่ โอ้ดอกนั้นงามแต่ว่า ไปเบิ่งไกลๆพี่น้อง รับชมกันชัดๆเลยครับพี่น้อง
หายกว่าระบบ เอช ดี
Special Effect นี่ครับอีกดอกหนึ่ง พอแตะละมูกะเป็นสิบอยู่แล้วครับ รุ่นให้ หลายๆพอดงใหญ่ๆ จ้าเอ๋สาวโลก
ลี่อยู่ดีๆก็เห็น บ่แม่นเฮ็ดไข่จะว่าแต่เฮ็ดไข่ติ
ฮะ
เรื่องมันก็เฮ็ดตระกูลเดียวกันก็เฮ็ดไอ้ข้าวแป้งเฮ็ดน้ำหมากนั่นแหละเพิ่น
เฮ็ดจังซั่นนี่
อุ้ย เฮ็ดน้ำหมากขาวห่วย
นะ
เพิ่นว่าแต่เฮ็ดไข่นี่
โอ้ย ผมนึกว่าแต่เห็ดไข่อีหลีแล้วพี่น้อง
คล้ายๆเฮ็ดนาแลตระกูลเดียวกันก็เฮ็ดนาแล
อ๋อ
เออเฮ็ดน้ำ งานแบบ
อ่ากระตาเริ่มงามแล้วพี่น้อง เฮ้ย ดีใจเบิดพี่น้องหัวใจเต้นตุบตับตุบตับว่าแม่นเห็ดละโงกพะนะ
หน่วยยังยังจะหู
จักหน่วยกระโดนจิ
หน่วย หน่วยบักสัน
หน่วยบักสัน
เออ
ป๊าดผมกับยางหลูต่ำเลยกับสาวเจยญาติกันเฝ้ายางมาเลยว่างั้น
นี่บักอีเกีย
ที่ไหนได้
บักสัน
ไปครับ ไป <laughs> ไป ลุ้นกันต่อพี่น้อง นี่ครับเห็ด เห็ดขี้เถ้า
เอาดอกบาน
พื้นที่บ้านเพิ่น ก็เอื้อนนั่นเห็ดนั่นก่อนเห็ดเห็ดปูนครับ
เห็ดปูน ผงคือปูน
สแมนสักไว้ผู้หนึ่งว่าสิทายเอารูปนิ่งอยู่
เออรูปนิ่งทายอนาข่อยนี่
ดิเอา
เออ เอาเพื่อแหลมาใกล้ป่านนี่
เลี้ยงกันสาบลาบ
เพิ่นบ่เอาเห็ดน้ำมาเข้าสิเอาเอง
เอาครับเอาเอา <laughs> อย่าว่าบ่เอาเถอะ จึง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  เอาแล้วเอาแล้ว
เห็ดไข่เห็ดไข่
เอาแล้วครับเอาแล้ว
เห็ดไข่
อย่าเฝ้าดมมันบังกล้อง นี่ เห็ดแดงอยู่ดากผมนี่พี่น้อง มาเบิ่งครับ มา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  เอานี่เก็บ
โอ้ยเพิ่นบ่เอาดอก
นี่
เห็ดแดง
เพิ่นบ่เอา เพิ่น
เฮาเอา มันมุนเฮาก็บ่เอา
นี่ครับมาเอาดอกนี่มาเอาดอกนี่
โอ้ย
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง <laughs> นี่
เอาปลาโลนี่มีบักอย่างนำน่ะ ไอ้โคตรว่าเห็นมิดบักอย่าง มาหล่น
จักแล้ว
หอดเฮือนเด้อ
ปั๊บ สวยๆ นี่ครับ
เชื่อมันก็หลายหลาย
ดอกนี้ผู้ใดเหยียบนี่
ไอ้นั่นบวกเหยียบ ให้เบิดแหละคอย ไปหอดเฮือนได้อย่ามุนได้กระตาอย่าขวมเด้อ
เบิดครับ
ล่างเขาว่าต้องต้มน้ำล่างจะมันสิแข็ง มันก็ไม่สิจืด เห็ดเข้า เห็ดอันใดแกงแสบเอาเบิดค่ะพี่น้อง
นี่แหละครับแกงแซ่บสุดๆเลย
หวาน คอยแคะคอยไงสิได้ก้อนค่ำ
ปาดออกเป็นหมู่เป็นดงเลยแม่พี่น้อง ผมพออีกหมู่หนึ่งหมู่ว่าไง เพิ่นกำลังมาเอาหมุนไปเอาแล้วพี่น้อง เห็นป่ะพี่น้องแดงแป๊ดๆอยู่นั่น มาพี่มาพี่เฮ้ยมาเอามามาเอาหมู่พี่ ไปพี่น้องไปเก็บเห็ดน้ำกัน หมูนี่หมูบักไงเลย เธอเห็นฟังทางซ้ายเธอบ่
เห็นข้างหลัง ทั้งใส่ทั้งหัวทั้งหนา
ทางข้างทางหลังมีเบิดพี่น้อง เห็ดแนวเดียวพูน เฮ้ย หลายหลายพี่น้อง
ห้ามใจขาดนะ
บ่ขาดดอก นี่ หันมาทางนี้สิจ๊ะ เต็มเต็ม ปาดพุ่นไม่เฮ้ยข้างในแม่มันแม่นหน่อยสิพุ่น
มันติดตามไปอย่าง
เอเล่มีแต่แนวเดียวแม่พี่น้องเฮ็ดกับใบไม้
อันสองอย่างได้คันว่าเฮ็ดกับใบใหม่
นะ
คันว่าแนวเดียวก็คือเฮ็ด
สองสอง
ผู้ใดมาเฮ็ดน้ำหมากเฮีย นี่ลิงบ่
อย่าลิงมาเด้อ ตำรวจบ่พามานะ
อันละหูแล้วสิดาเอาสิ
เอานั่นได้ดอกหนึ่งก็บอก
ให้ คุณไม่เห็น
โอ้ย
เป็นมือ
พุ่นข้างในพุ่น
ดูดน้ำได้นี่
พุ่น
น้ำ น้ำหมัก
นั่นนั่นปลายตีนนั่น
น้ำหมักกระจาย
อืม เอา อุ้ย
ใบใหม่ติดไว้
นี่ จะเอา ถ้าว่าจะเอาดอกใดก้อนพี่น้องมันหลาย <laughs> หลายแห้ง เอาถึงเอางาใหม่เหรอครับยัดใส่กระตาน้ำจังได้หลาย
ใบแห้งกระลอนอุ้ย
พุ่น
นี่ ไปค่ะ
พุ่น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 
โอ้ยเลือกเอาดอกแข็งๆ
ปาด
อิหยังล่ะคือเปลืองแท้
ละ
เฮ็ดเฮ็ดน้ำหมากเฮ็ดเฮ็ดแดงนะ จัด
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย พ่นนี่ละ เอ๊ะเลย
อืมอุ๊ยโลด
นี่ครับ ต่างบ้านเพิ่นมาเก็บแม่พี่น้องบ้านเพิ่น
โอ้แม่
พื้นที่เพิ่นอีหลีซ้ำนี่เพิ่นกับเพิ่นเลือกเอาครับ
เลือกเอาดอก
เพิ่นเลือกเอาแต่ดอกงามๆ
ดอกตูม
นี่ เอามึงกันสดๆเลยครับพี่น้อง พี่ครับ
หายเจ้าบ่เก็บนะ
เก็บอยู่
แล้วบ่แม่นเราเลือกเอาแต่ดอกงามๆติ
แมนอยู่
โอ้เก็บคือกันนั่นล่ะ
พี่ จังซี่นี่เพิ่นบ่เอาเด้พี่น้อง
บ่
แต่ทีมงานสาวเจยนี่บ่เหลือครับ
อืม
บ่มีเหลือ เอาเบิด
เออ
เก็บเอา
เก็บเห็ดถูกที่ข้านไหม
เฮ็ดเพิ่งอยู่ค่ะมีอยู่น่ะ
แถวบ้าน
ให้เพิ่งขม
ขี้เล็กหน่อยไหม
บ่
นี่พี่น้อง
เก็บเอาเก็บเอา
เอา
เก็บเอาแก้แขกที่กันเลย
เอาขออนุญาตเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อมานี่เด้อ
นี่เขาสิเอาแต่ดอกจังสีเขาเจ้าเอา
แมนแมนแมนแต่เฮานี่บ่มีเหลือ
<laughs>
<laughs> เอาเบิดละพี่น้อง
มัน มันเละแห้งกับบ่เอา
เอาเจอก็เก็บอยู่ฝั่งหนึ่งครับผมก็แยกออกมาเก็บอยู่ฝั่งหนึ่งพี่น้องมันหลาย ก็อบออก ปึ๊บ
แม่นบ่
แมนครับ
นั่น
ปึ๊บ นี่ดอกหนึ่ง เฮ้ยแต่วันซ่อนเนาะ นางใส่คำว่านางเก็บนอนเก็บได้เลยพี่น้อง เลี้ยงแถวเลยพี่น้อง แท่นกล่องไปเร็วกับว่าได้ครับยานพี่น้องวิน
แบบนี้ก็ยังชีวิต
ครับ โอ้ย อ่ะ โอ้นครับ
โอ้
ฮะ คือหลายแท้ เอา นั่นแหละครับ นั่งเอากิ่งเอานอนเอาข้านเอาเลย
เต็มตา
ให้มันหล่นโลด ไก่แล้วพี่น้อง ไก่แล้ว
ฝันที่เป็นจริง
<laughs> นี่แหละพี่น้องความสุขของคนมาเก็บเห็ดก็คือ ได้เห็ดเกือบเต็มตาพี่น้อง เห็ดอีหยังเห็ดอีหยังบ่สนครับว่าได้กินได้
เฮ็ดละโงก เฮ็ดละโงกเฮ็ดไข่ว่าท่านออก
แมนแมนบ่ท่านออกอยู่
แต่ว่า อีกสักพักหนึ่ง
ขอให้เต็มตาก็มีความสุขแล้วพี่น้องดีใจฮึบๆแล้วล่ะ
เฮ็ดเฮ็ดไข่ออกห่างๆ
อ๋อ โซโล่แต่เห็ดชนิดเดียวเลยครับพี่น้อง อย่างอื่นไม่น่าจะมีผสมนะครับ
มีน้อยๆมีห่างๆเฮ็ดไข่มีห่างเขาว่า
เห็ดไข่ได้สองดอก
เฮ็ดละโงกว่าท่านพ่อ
คุณครับดอกหนึ่ง
โอ้แต่ใดคนแต่มาเยี่ยงคนชินโขกชินปลาคน
บ่ท่านเพิ่นดอก
เจ้าบ้าน
เจ้าบ้านเพิ่นเนาะ มาเฮ้ย พ่อดงอีกแล้ว ดงเห็ดแดง นี่นี่นี่ขอมาพี่
ลงน้ำมาเฮียนะ
แมนครับ มันมีคำบรรยายดอกพี่น้อง มันหลาย พูนพูนพูนข้างในพูนเฮ้ย
คนสิดูไปจะได้ล่ะนี่
นะ
โอ้
น้ำแล้ว เอาพี่น้องดูดเขาผมก็ดูดเข้าไปว่าได้มึงภาพไก่เอาเด้อพี่น้องเด้อมุมไก่เอาครับ น้ำ
ต้นน้ำอีหยังอ่ะนี่
น้ำมีหยังบ่ พุ่นไหมพี่น้อง เฮ็ดอยู่ช่วงพุ่นไหม เอาเฮ้ย เอาคลิปนี้ ให้พี่น้องมึงกันเต็มอิ่มเลยพี่น้องครับ เพราะว่าบางเทื่อคลิปมันก็บ่ยาวครับถ้าหาเฮ็ดได้บ่หลายก็อาจจะเป็นคลิปสั้นแน่จักหน้อย
นี่ดอกอ่ะ
สิบนาที นี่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 
หยัง
นี่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ติดติดติ่มนี่
หลายหลาย เธอละดอกหนึ่งพี่พี่พี่ พี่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 
เอาไปหลังหัวหน้าให้จะหมัก
ผู้เฒ่าวันหัวหน้าหังมักกินเห็ดชนิดนี้
โอ้ยังเสียนเมียผู้ใหญ่ เฮ็ดน้ำหมาก
ของโปรด หน้าตาเพิ่นอาจสิบ่งามเด้อพี่น้อง แต่ก็กินได้ครับ แซ่บคือเก่าแข็งดีครับ พี่ แยกแยกกันเก็บไว้เด้อเฮ้ย
อืม
อ๋อนี่ครับ หลายหลาย เดี๋ยวเห็นง่ายปานนี้ เออสวรรค์ สวรรค์แห้งพี่น้อง <laughs> หันหลังให้กันเลยเนาะเฮาเนาะ เก็บไปเก็บมันเลยพี่น้อง เมื่อคำบรรยายแล้วพี่น้องผมก็ได้ ตั้งหน้าตั้งตาเก็บเห็ดอย่างเดียวครับมันหลาย หลายเว้ย
หลาย
นะ
เขาขาดเก็บจังไง
ตามไปดูครับพี่น้อง
เอามือมาปอนหับทีล่ะเอากระตามมา
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิขั้นไปน้ำ
บ่ต้องข้านมา
นะ
เออหาอยู่หัน
คุณพี่น้องเห็นบ่นั่นแดงแป๊ดอยู่นั่น เลือกเอาครับ เอามาทุกดอกบ่ได้ดอกพี่น้องกระตาบ่พอใส่
แล้ว
เลือกเอาแต่ดอกงามๆมาเด้อพี่น้องบ้านหัวนา <laughs>
เออล่าหายแต่ละปล่อยนั่นล่ะผู้เฒ่าสิปล่อย
ตามจริงมื้อนี้มา survey มังกรครับผม survey ดูก่อน
มื้ออื่นก็ไหวแล้วแหละนี่
หันส่ง แมนครับมืออื่นมืออื่นไว้แล้วเห็ดแดงแป๊บเดียวครับ
เฮ็ด เฮ็ดอันนี้
แล้วก็รอเห็ดราคาแพงแล้วมันนี่พี่น้องเห็ดละโงกเห็ดไข่ พี่น้องบรรยายเองโหลดเด้อครับเด้อ <laughs> เต็มจอเลยดอกนี่ ใส่ละ งามงาม
ดอกแน่ทายดอกแน่ก็บ่ได้ทายเด้อค่ะพี่น้องมันหลายบางเทื่อก็แยกกันเก็บ อยู่ไกลๆกันนี่แหละ
ถ่ายทุกดอกบ่ได้ดอกพี่น้องหันถ่ายทุกดอกนี่สองชั่วโมงครับ
เวลาในกล่องอ่ะสองชั่วโมงแต่เวลาทายเวลาเก็บมันบ่ถึงชั่วโมงดอก
แม่น
อืมบ่ต้องตัดเลย
คือทอดเฮ็ดไอ้อิหยังเกาะที่ขายน้ำโลตัดนะ
ให้เห็ดสีเทา
ข้างหลังเธอ อันนี้เฮ็ดหยังนี่
อันนี้ อันนี้นะ เห็ดเอียนเห็ดเลือดเอียน
มา
นี่เห็นบ่
โอ้นั่น
เลือดออกละ กินได้คนเฒ่ามัก
นี่ของ
ขี้เทา
ของโปรดผม ของมักผมกับมีบ่หลายเห็ดดอกพี่น้องมีเห็ดสีเทา เห็ดเผิงเขาเห็ดเผิงกระจร
เห็ดข้าม
เห็ดเผิงข้ามเห็ดไข่เห็ดปวงเห็ดละโงก
หัวนี่นะบ่หลาย
<laughs>
มักแต่เห็ดเสีย
โอ้ยดอกบักไง <laughs> สั่นขี้ดินออกพี่น้อง หลกเอาเลย ดอกนี้งามพี่น้อง นี่ตุ่มๆครับแข็งๆหนึ่งสองสาม สี่ มีแต่ดอกงามๆห้าหกเจ็ดแปด เออหลายพี่น้องขออนุญาตเก็บก่อนเด้อครับ เน้นแต่เห็ดแดงเลยพี่น้องคลิปนี้
หลายเนาะ
<laughs> หลายครับ เห็ดแดงล้วนๆ
โอ้ เห็นมือ อืม
เปิดผ้าอบออกเฮ้ย เปิดผ้าม่านกั้งออก เบิบ
อืม
หน้าตาเพิ่นบ่งามดอกพี่น้องแต่ว่าแข็งดีครับ
แข็งอยู่ตัวนี้
แข็งแข็ง อันที่ว่าผมนับไว้นะพี่น้อง ให้สาวเจยมาเก็บ
เนี่ย มาเบิด
บ่บ่บ่เบิดง่ายดิเฮ้ยแต่เฮาย่างกลับไปนี่ที่ได้ถอยรถมาเอาเห็ดดินี่ มันหลาย <laughs> สัวสิฮอดรถสิมีแนวใส่บ่ล่ะ เก็บไปแบ่งเก็บไปแจก พี่น้องบ้านหัวหน้า
ขายอย่างไรกับถุงละยี่สิบ
ถุงละยี่สิบอยู่นี่เลยจักถุงนี่
ว่าสิได้ใจถุงได้พอลอยบ่บุ
<laughs> ว่าเป็นหยังครับแบ่งปันกันกินพี่น้อง
อย่ามันหยอ
นี่แหละครับพวกผมก็เป็นแบบนี้แหละบ่ได้ถือว่าเอากำหลอกกำไรอีหยังกับแบ่งปันกันกินผู้อยากเพิ่นก็อยาก แต่ว่าหันสิให้ส่งนี่ก็ นั่นจักน้อยครับ แบ่งปันให้อยู่บ้านเพิ่นกินก้อนครับ
ไม่แต่ง
เห็ดแดงครับ
อ๋อ
นี่ ย้อนเป็นสีขาวนี่คือใบไม้มันคุ้มไว้เด้อพี่น้อง บางดอกก็ขาวจังซี่แหละ ใบไม้นุ่นๆนี่แม่นบ่
ไหน จ้ะ
ณโพนทรายนะครับวันนี้ ย้ำอีกที
เต็มเต็มตา
เห็ดแดงเห็ดดำหมากเด้อพี่น้องนี่ บ่แม่นเห็ดอีหยัง เฮ้ย พ่อของดี
ยางจมอยู่บางนึงเอ้า โอ้
<laughs> ของดีที่มีน้อย
โอ้ ดอกที่สาม อืม
สุดยอด
ว่าแม่นหลีปะโลนี่ติ
สุดยอดครับ
ป๊าบ ไปพอแล้วพี่น้องได้เต็มตาแล้ว ตำนี้ก็ภูมิใจแล้วค่ะพี่น้อง อี พี สิบหกเก็บเห็ดแดงเห็ดขาวที่อำเภอโพนทรายด้วยค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไปแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม ลาไปก่อนครับคลิปนี้ประทับใจแห้งพี่น้องสุดๆเลย
ถึงสิเป็นน้ำ
ไปก่อนครับ
ถึงสิเป็นน้ำมากระจายแต่ก็แสบค่ะแสบแสบแสบ
นี่เบิ่งเอาพี่น้อง ไปแล้วครับสวัสดีครับ